รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เนสเล่ Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
ห่อหมกป้าปรุงมันต่างกับคนอื่นยังไงห่อหมกที่ไหนเขาใส่ไข่กันแต่
ถ้าไม่ทานไม่เป็นไร
ฟังแล้วขนลุกกันนายก
ครับ
มีองค์เดียวเนี่ยนะฮะ
องค์เดียวเลย
กรรมวิธีของการทำขนมกลีบลำดวนถ้าไม่บอกนึกว่าลูกชิ้น
แล้ว <laughs>
คุณผู้ชมครับเมื่อสายน้ำทั้ง4ทางภาคเหนือคือปิงวังยมน่านได้ไหลมาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์จึงเป็นที่กำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่เรารู้ๆกันซึ่งแม่น้ำแห่งนี้มีความสำคัญเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของแผ่นดินไทยนอกจากนี้แม่น้ำเจ้าพระยายังมีลำน้ำสาขามากมายซึ่งแม่น้ำน้อยคือหนึ่งในนั้นครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงปากแม่น้ำน้อยปากแม่น้ำน้อยคือแม่น้ำที่มาจากป่าโมกจังหวัดอ่างทองแล้วไหลมาที่ผักไห่แล้วมาเจอแม่น้ำเจ้าพระยาตรงวัดบางไทรซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งสังเกตดูนะครับว่ามันเกิดเป็นแม่น้ำสองสีก็ยังมีความใสสะอาดอยู่เหมือนเดิมกลายเป็นลำน้ำเจ้าพระยาซึ่งมีความสดใสและเป็นสายน้ำแห่งชีวิต คิดว่าน่าจะใช่บ้านหลังนี้แน่ๆเขาบอกว่าเป็นบ้านป้าปรุงซึ่งเป็นคนทำห่อหมกที่อร่อยที่สุดในย่านสนามชัยผมคิดว่าผมจะเข้าไปถามดู
เดี๋ยวสิ ไม่ใส่ได้
นี่ผมเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณป้าปรุงครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ
80
ได้ยินข่าวว่าห่อหมกของป้าปรุงเนี่ยอร่อยไม่เหมือนใครผมจะถามป้าว่าห่อหมกป้าปรุงมันต่างกับคนอื่นยังไง
ก็ฉันทำเองทางนั้นน่ะพริก
เช่นพริกแกง
ปรุงทำเอง
ปรุงเองไม่ได้ไปซื้อมาจากตลาด
ไม่ได้ซื้อ
นี่
แล้วเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยที่เนี่ยคล้ายๆว่า ของเราเองทั้งนั้นเลยใบยอเราก็ไปหามาล้างให้สะอาดแล้วก็กะทิเนี่ยไปซื้อก็ไม่ดีเราต้องคั้นเอง ขอใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอย ป้าใช้ปลาอะไรครับ
ปลา สวายค่ะ
แล้วปลาสวายมันก็มีอยู่ทุกแม่น้ำแต่ปลาสวายแม่น้ำนี้จากแม่น้ำอะไร
แม่น้ำอยุธยาเนี่ย
แม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อย
อยุธยาเป็นปลาสดเป็นปลาน้ำจืดที่ขึ้นจากแม่น้ำไม่ใช่ปลาเลี้ยง
ค่ะ ไม่ใช่
โอ้โหนี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของห่อหมกป้าปรุงจริงๆเพราะใช้ปลาแม่น้ำ
จ้า จ้า
โอ้นี่ใส่แป้งลงไปแล้วกะทิสดๆเครื่องปรุงของห่อหมกเนี่ยคือพริกแน่นอนแหละเป็นพริกแห้งเหรอครับ
พริกเม็ดยาวๆแล้วเนี่ยมาพอมาผสมก็มี
โอ้พริกเม็ดยาวๆ
ไอ้มะกรูด
มะกรูด
แล้วก็กระเทียม
กระเทียม
ข่า
ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้
แล้วมีกระชายใส่นิดหน่อยถ้าห่อหมก
โอ้อ๋อมีกระชายด้วยปกติ
ถ้าไม่ใส่กระชายมันก็ไม่หอมห่อหมก เนี่ย
ปรุงเลยป้าปรุงครับ คลุกเคล้าแบบนี้ ปกติป้าปรุงใช้ปลาเนี่ยประมาณกี่ตัวกี่กิโลครั้งหนึ่งอะเวลาทำอะ
บางที20 โลค่ะ
ว้าวแล้วป้าสั่งปลามาจากไหนเขามาส่งที่บ้าน
นี่เนี่ยปลาเขาตกได้
เขาตกได้เขาก็มาส่งเราเป็นเจ้าประจำเลย
จ้า
10 กิโล20 กิโลนี่เยอะ
20 กิโล
พอป้าปรุงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าปรุงก็เอาไปขายมีคนมารับหรือเอาไปขายเอง
ขายเอง
ไปเลยเอา
ลองค่ะ
แล้วทำครั้งหนึ่งเนี่ยปลา20 ตัวเนี่ย
20 โล
20 โลเนี่ยมันจะได้ประมาณกี่ห่อกี่หมกแบบเนี้ยประมาณ
ธรรมดา100 กว่าใช่ไหมล่ะ100 กว่า
สรุปแล้วปลา20 กิโลนี้ทำออกมาเป็นห่อหมกแล้วได้ประมาณ100 เศษ
100 กว่าเนี่ยจำไม่รู้ค่ะ
ห่อหมก
ก็ไม่ค่อยได้จำ
ตามบ้านนี้ก็ไม่พอแล้วใส่นิดเดียวเนาะแต่
ไม่กินถ้าไม่ทานไม่เป็นไร
คลุกเคล้าเสร็จแล้วใส่ไข่นี่แหละครับห่อหมกที่ไหนเขาใส่ไข่กันของป้าปรุงแกใส่มันเป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการโปรตีนจากปลาแล้วยังไม่พอแต่ได้โปรตีนจากไข่ครับท่านผู้ชมครับชอบมากเลยป้าปรุงมันถูกหลักโภชนาการของผมเลยอะ น้ำพริกปรุงเองแกงเองตำเองนี่แหละคือเสน่ห์ของป้าปรุง ผมจะช่วยป้าแล้วล่ะครับโอ้โห สุดยอดเลยถ้าผมมาอยู่กับป้าปรุงนี่กล้ามผมเป็นมัดๆเลย
ใช่จ้ะ
นี่โอ้ที่โรยไปนั้นคือใบมะกรูดนะฮะ
ให้มันหอม อร่อยไม่ต้องเติมน้ำปลาเลย
โอ้โหตัวเองทำเองก็อร่อยสิที่คนคิดว่าแพคเกจจิ้งหรือวัสดุภัณฑ์ที่เอามาใช้ห่ออาหารนั้นเนี่ย วัฒนธรรมไทยเราใช้จากธรรมชาติล้วนๆอันนี้เป็นไม้จิ้มฟันใช่ไหมครับป้าพอเรากินห่อหมกเสร็จอะไรติดฟันปลาติดฟันเราก็ใช้นี่จิ้มฟันเลยเนาะป้าเนาะ
ใช่
โอ้โหได้ใช้ประโยชน์หลายอย่างหน้าตาห่อหมกเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะอ้าว พอเอาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วป้าเอาไปทำอะไรต่อ
ต้องไปนึ่ง
เอาไปนึ่งอ่ะตามดูสวัสดีครับป้าเชิง
ครึ่งชั่วโมงกว่า
ลุกดีมากๆเลย
ลุกดี
เดี๋ยวก่อน นี่แหละเขาเรียกห่อหมกโบราณ เพราะกลิ่นมันก็โบราณแล้ว คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าห่อหมกโบราณที่สนามชัยของพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีความต่างกับห่อหมกอื่นอยู่3ประการ 1. ใช้กะทิสด 2. พริกแกงทำเองแล้วใส่กระชายนิดๆและที่สำคัญที่สุดปลาสวายเป็นปลาสวายที่ตกจากแม่น้ำน้อยสดๆไม่ใช่ปลาเลี้ยง
จ้ะ จ้ะ
ลุ้นสิป้า
ไม่ต้องลุ้นนะ
คำว่าห่อหมกเป็นกรรมวิธีในการปรุงอาหารไทยอย่างหนึ่งคำว่าหมกก็คือเอาพวกเนื้อสัตว์ใส่ลงไปคลุกเคล้ากันแล้วก็ห่อด้วยใบตองหรือใบยอก็ได้แล้วเอาไปนึ่งเราเรียกว่าหมก คำว่าหมกมีเสน่ห์ยังไง แคลอรี่ต่ำ ไม่ได้ใช้น้ำมันแต่มีความเป็นกะทิที่ให้ไขมันอยู่ในห่อหมกท่านผู้ชมครับสิ่งที่รองอยู่เห็นที่อยู่นี้คือ
ใบยอใบยอ
ใบยอ ใบยอเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่รู้จักเอาผักที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติแล้วเอามาเป็นส่วนประกอบของอาหารนั่นก็คือห่อหมกใบยอผมบอกไปแล้วมีคุณค่าทางโภชนาการสูงใบยอมีไฟเบอร์มหาศาลใบยอมีวิตามินเอเยอะใบยอมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่ในนี้คนโบราณเขากินมามะเร็งจึงห่างไกล ป้าปลุกคำเดียวไม่พอต้องขอคำที่สอง
หมด
เอาหมดห่อเลย
หมดห่อ
นี่ครับมีใบยอติดมาด้วยนะฮะ อร่อยจริงๆครับป้าปุกทานเล่นๆยังไหวเลยนะเนี่ย
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันพืชกุ๊ก
ฟังแล้วขนลุกกันนายก
ครับ
มีองค์เดียวเนี่ยนะฮะ
องค์เดียวเลยแล้วก็ได้สร้างเจดีย์อันนี้ขึ้นมา
ถึงบางอ้อแล้ว
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว NSL Food Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามักจะมีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่เกิดเลยล่ะครับ ทั้งในเรื่องของการเดินทาง การทำมาหากิน ชาวบ้านบางคนแทบจะไม่เคยเปลี่ยนวิถีชีวิตที่มีไปจากดั้งเดิม เรียกได้ว่าการทำมาหากินอยู่บนสายน้ำแห่งนี้ เป็นเสมือนการหล่อเลี้ยงชีวิต และการดำรงชีวิตอยู่ของพวกเขามาอย่างยาวนาน นี่คือวิถีของคนริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นายกครับโอ้วันนี้นายกหล่อ
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นคนที่นี่โดยกำเนิด
ครับก็ผมตั้งแต่เด็กก็คือเกิดอยู่ที่ตำบลสนามชัยแห่งนี้แหละครับ
คุณพ่อคุณแม่เกิดที่นี่ไหม
ครับผม
เป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดเลยโดยสนามชัยที่นี่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
สามแยกตรงนี้ ในอดีตเป็นมาอย่างไงฮะสามแยกตรงนี้
ครับ ในอดีตก็คือการเดินทางของชาวบ้านต้องเดินทางโดยทางเรือ
ครับอย่างเดียวเท่านั้นเอง
เป็นหลัก ใช่ก็มีทั้งเรือพายสำหรับชาวบ้านจริงๆที่ใช้อยู่ตาม ริมแม่น้ำนะครับกับเรือ ที่ชุมชนฝั่งนู้นนะครับด้านนู้นเป็นชุมชนตำบลราชคามนะครับ
ฝั่งนู้นนะฮะราชคาม
มี ครับผม
ที่เห็นอยู่ลิบๆ
ครับผม มีเดิมทีมีท่าเรือครับผมเป็นเรือยาวซึ่งชาวบ้านจะอาศัยสัญจรทางเรือนะครับเพื่อจะ ไปกรุงเทพในการเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยจะต้องมาขึ้นเรือที่นี่เป็นหลัก ส่งสัญญาณเรียกเขาจะจอด
แล้วไปกรุงเทพนี่ไปจอดท่าไหน
ก็ที่ท่าเตียน
ท่าเตียน
นะครับปลายทางสุดท้ายก็คือท่าเตียน
อ๋อปลายเตียนที่ท่านั้น
ครับผม
ถามจริงๆค่าเรือเท่าไหร่สมัยนั้นจำได้ไหม
โอ้ผมจำไม่ได้แล้วก็หลายปีมาก
แต่เป็นสตังค์นะไม่ใช่เป็นบาทนะ
ฮะใช่ใช่ใช่
นานมาแล้วใช้เวลานานไหมจากนี่ไปท่าเตียน
ครับ นาน หลายชั่วโมงอยู่ครับอาจารย์ครับ
หลายชั่วโมงเหมือนกันเพราะเรือวิ่งช้าๆ
ครับ ใช่
ท่านนายกครับนี่เป็นเจดีย์เดี่ยวๆที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสนามชัยไม่มีเจดีย์องค์อื่นเลย
ครับ ไม่มีครับ
มีองค์เดียวเนี่ยนะฮะ
องค์เดียวเลย
มาได้ยังไงฮะเจดีย์องค์นี้
ข้อสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์นะครับเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเดิมที ค่ายพม่าเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณสามแยกแม่น้ำแห่งนี้นะครับ
อ๋อ
ตลอดจน
ตอนที่จะมาตีกรุงศรีอยุธยาค่ายพม่าตั้งอยู่แถวๆนี้
ใช่ ครับจะมี
คือตอนนั้นยังไม่มีเจดีย์หรอก
ใช่
กำลังจะตีกรุงศรีอยุธยาละ
ใช่ ครับพอหลังจากที่ไปตีกรุงศรีอยุธยาได้นะครับ
นั้นปีพ.ศ.
200
2310
ใช่ครับ 2310
ประมาณนั้น เป็นเจดีย์เดี่ยวหลายร้อยปีเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าตากมาตีกรุงศรีอยุธยากลับคืน
กลับคืนมาเป็นของไทย
ใช่
โอ้ฟังแล้วขนลุกอ่ะนายก
ครับผมเนื่องจากกรุงศรีอยุธยานะครับเกิดความเสียหายมากเจ้าตากจึงได้ มีดำริให้ไปสร้างกรุงธนบุรีนะครับตาม
เป็นเมืองหลวงใหม่ของกรุงสยามว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
ไปสร้างที่กรุงธนบุรี
ครับโดยได้รวบรวมนะครับ ซากค่ายพม่าเก่านะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เอาขนไป
ขนพวกอิฐทั้งหลายที่เป็นค่ายพม่าเนี่ยเอาไปสร้างกรุงธนบุรีซึ่งเป็นเมืองหลวงของไทยอันใหม่ต่อจากกรุงศรีอยุธยา
ครับผม
แล้วไง
แล้วก็ได้สร้างเจดีย์อันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นประวัติศาสตร์แห่งชัยชนะของ กรุงธนบุรีที่ มีเอกราชของไทยที่มีเอกราชขึ้นมาใหม่
โอ้ผมร้องถึงบางอ้อแล้ว
ครับผม ครับผม
เจดีย์องค์นี้ที่ตำบลสนามชัยอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ที่กรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินได้ตีเอากรุงศรีอยุธยากลับคืนมา
ครับ ครับ
เลยสร้างเป็นสถานอนุสรณ์ไว้
ครับ เป็นงานของคนสนามชัย
ปกติเจดีย์เป็นรูปเจดีย์เฉยแต่ในนั้นเป็นประตูเข้าไปมีกุญแจใส่อยู่เข้าไปได้เหรอฮะ
ใช่ครับใช่ เดิมทีเข้าได้ครับเข้าได้
ข้างในเป็นอะไร
เป็นพระพุทธรูป
อ๋อมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่ในเจดีย์
ครับผม
กรรมวิธีของการทำขนมกลีบลำดวน ถ้าไม่บอกนึกว่าลูกชิ้น
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกายผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ CJ Supermarket Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
คุณผู้ชมครับผมกำลังเดินตามหาสถานที่หรือบ้านที่ทำขนมกลีบลำดวน ผมคิดว่าผมมาถูกแน่ๆเลย เพราะผมมาตามกลิ่นทำไมผมมาตามกลิ่นเพราะผมได้กลิ่นควันเทียนที่ใช้อบขนมกลีบลำดวนผมว่าใช่ที่นี่แน่ๆเลยตามผมมาเลยครับ กรรมวิธีของการทำขนมกลีบลำดวน ทำมานานหรือยังเนี่ย
อ๋อทำมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วขนมกลีบลำดวนเสน่ห์ของมันในมุมมองของพี่วาสนาเสน่ห์มันอยู่ตรงไหน
ก็คือมันจะไปมีกลิ่นหอมหวานพอทานแล้วมันจะแบบละมุนลิ้น แล้วก็จะ
เขาใช้คำว่าละมุนลิ้นเนาะ
ละมุนลิ้น แล้วก็จะมีกลิ่นควันเทียนแบบหอม
ภูมิปัญญาของไทย
ส่วนผสมก็จะมีแป้งเนี่ยค่ะ
แป้งสาลี
แป้งสาลี
อ๋อเหรอฮะแป้งสาลี
แล้วก็เป็นน้ำตาลป่น
น้ำตาลโป่งทำไมไม่ใช้น้ำตาลทราย
แล้ว น้ำตาลทรายมันจะแบบมันจะไม่ละเอียดไม่เนียนแบบนี้
ไม่เนียนด้วยเหตุผลนี้มันทำให้เวลาเรากินเข้าไปในลิ้นแล้วมันละมุนลิ้นเพราะน้ำตาลป่นด้วย
เวลา มันจะแบบ ใช่ ใช่
เสน่ห์ของมันนี่คือ
แล้วก็มันจะเค็มๆนิดๆก็คือใส่เกลือ
ออกเค็มใส่เกลือนิดนึงปลาแรมปลาแรมอ่ะเอาทุกอย่างมาคลุกเคล้ากันผสมเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ก็คือเอามาปั้น
เอามาปั้นเป็น
ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆก่อน
ก้อนๆแบบนี้
ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็ผ่า ให้เป็นสี่ชิ้น
อ๋อ ถ้าไม่บอกนึกว่าลูกชิ้น
แล้ว <laughs>
<laughs> ใช้มือ handmade จริงๆอ่ะ
แล้วกลีบลำดวนนี้จะมีสามกลีบก็คือจะ
มี3 กลีบ
ต่อเป็น
อ่ะแล้วเอามาต่อกันแบบนี้ คุณผู้ชมครับมีคนบอกผมว่า ขนมกลีบลำดวนเป็นขนมไทยเมื่อเปรียบเทียบกับขนมของฝรั่งแล้วคืออะไรเขาบอกว่าคุกกี้ แต่การทำคุกกี้นั้นกระบวนการการทำคุกกี้กับกลีบลำดวนต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะของเรานั้นมีความวิจิตรบรรจงมากกว่าจินตนาการของคนสมัยโบราณนั้นช่างล้ำลึกจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไปอบกัน คุณผู้ชมครับหลังจากที่พี่วาสนาเอาขนมกลีบลำดวนไปอบในเตาอบแล้วอบประมาณกี่ชั่วโมง
15 นาที
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
15 นาทีแล้วออกมาแล้วพี่วาสนาก็ได้เอากลีบลำดวนใส่ลงไปในหม้อใบนี้เรียบร้อยวิธีการเรียงเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับเขาจะเรียงไว้ขอบๆแต่น่าสังเกตไหมครับว่าทำไม ว่างที่ว่างตรงกลางไว้เพื่อที่จะเอาเทียนไปอบ
ใช่ค่ะแล้วก็รีบปิดค่ะ
แล้วรีบปิดทันทีเลย
มันก็ควันก็จะอบขนมทำให้ขนมหอม
กลิ่นของควันเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในกลีบลำดวน
ใช่ค่ะ
อบนานไหม
ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่
แค่นั้นเองนะฮะแล้วแต่ถ้าอบนานกลิ่นของร่ำเทียนก็จะยิ่งหอมมากขึ้น
ก็จะยิ่งหอม ค่ะ
หอมจริงด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมหนึ่งกลีบได้ไหมฮะก่อนที่จะเอาไปแพ็ค
ได้ค่ะ
ต่างกับขนมกลีบลำดวนที่อื่นที่ผมเคยกินมา
ค่ะ
หนึ่งมันกรอบ อันที่สองกลิ่นหอมของเทียนมันค่อนข้าง ไปละมุนลิ้นผม
ใช่ค่ะ
กลิ่นของการอบเทียนเนี่ยมันทำให้คลุ้งละมุนอยู่ในปากนี่แหละครับคือเสน่ห์ของขนมไทย
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน